คุณผู้ชมเรื่องของทางรัฐบาลก็ยังคงยืนยันนะครับในการเดินหน้าแก้ไขหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนครับโดยล่าสุดนะครับ Facebook ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้โพสต์ไว้นะครับว่าปีเนี้ย 2565 เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือนนะครับโดยล่าสุดได้มีการกำหนดให้ธุรกิจเช่าซื้อรถอันตึงรถยนต์แล้วก็รถเครื่องนะครับในอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงแบบลดต้นและก็ลดดอกนะครับซึ่งต้องคิดดอกเบี้ยจากเงินต้นคงเหลือในแต่ละงวดบ่จ่ายคิดดอกเบี้ยแบบเงินต้นคงที่แบบเดิม
เจ้า โอ
ตีจะยะฮือลูกก้าแล้วก็คนตีซื้อรถนั่นน่ะเสียเปรียบขนาดนักเปิ้นก็เลยบอกฮือมีการคิดดอกเบี้ยแห่ใหม่ถึง 2อย่างเลยนะตึงรถเครื่องกับรถยนต์เนี่ยนะครับ
้ เจ้า เจ้า
แล้วก็อันยังตีบอกกันแล้วครับว่าเงินต้นคงค้างทั้งหมดจะเป็นการคิดดอกเบี้ยจากเงินต้นเฉพาะเดือนติผิดชำระ ผิดนัดชำระต่ออันหลักการนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์การคิดดอกเบี้ยในประเทศไทย
เจ้า
เป็นการแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างนะครับแล้วก็ตีจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนตัวเหมือนกันเพราะว่า โดยเฉพาะพี่น้องต่างเกษตรกรเจ้าไร่เจ้าสวนแล้วก็เป็นใจคำว่ามนุษย์เงินเดือนคนตีหาเจ้ากินคำก็ตีมีความจำเป็นจะต้องมากู้หนี้ยืมสินเหมือนกันเปิ้นก็เลยจะต้องขอฮืออันเป็นเรื่องของดอกเบี้ยตีลดต่ำลงจากปกติตัวเหมือนกันอีนะ
เจ้า เจ้า ถ้าหากว่ายังจำกันได้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมา รัฐบาลเปิ่นก็ได้จัดมหกรรมไกลเกลี่ยหนี้นะเจ้าเพื่อที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขหนี้ครัวเรือนให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ก็คือมีการจัดโครงการเนี่ยเดินสายไปทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะเจ้า ซึ่งโครงการมหกรรมไกลเกลี่ยหนี้สินคือพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถลดปัญหาหนี้สินของพี่น้องประชาชนได้กว่า 200,000 ราย
นักขนาด
มูลหนี้เนี่ยนักกว่า
ครับ
30,000 ล้านบาทเลยนะเจ้า
ครับ
ซึ่งถือว่าโครงการนี้ก็ประสบความสำเร็จนะเจ้า โดยได้รับความสนใจจากพี่น้อง แล้วก็คนที่เป็นลูกหนี้นักตัวเพื่อเป็นการเก็บตกแล้วก็ต่อยอดก็เลยจัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางตัวนะเจ้า
ครับซึ่งจากนี้ต่อไปนะครับทางรัฐบาลและก็นายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศอันดับต้นๆของโลกที่มีความหลากหลายจากด้านการจัดอันดับขององค์การระดับโลกนะครับบอกว่าจะเป็นเมืองตีนาอยู่หน้ามาเกษียณหน้ามาเนี่ยการระบบสาธารณสุขก็ดีเยี่ยมเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นการเดินหน้าแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของแก้ไขหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนก็ยังตีบอกแล้วครับว่าอันหลายเดือนหลายพื้นที่เนาะที่เปิ่นจัดมหกรรมแก้ไขหนี้
เจ้า เจ้า เจ้า
หนี้บัตรเครดิตอย่างก็เล่าแต่ก็ลองไปปรึกษาพอกันแล้วกัน
แม่น เจ้า ใครที่เข้าร่วมโครงการต่างๆเนี่ยเจอได้ว่าบดเดลเนี่ยตังเจ้าหนี้เปิ้นน่าจะโทรติดต่อมาแล้วนะเจ้าก็วางแผนในเรื่องของการจ่ายเงินให้ดีๆบ่ใจว่าพอ
ครับ
เปิ้นว่าผ่อนผันของเปิ้นไปเสร็จปุ๊บไปถึงคราวที่ต้องจ่ายแล้วก็บ่มีจ่ายเนอะขอเลื่อนไปก่อนบ่ได้แล้วนะ
ครับ
นี่ก็จะผิดกฎหมายนะเจ้าต้องเตรียมตัวให้ดีๆตัวนะเจ้า
ครับ